อ้าว
Dia katuri. Eh, mari. Tengok tak nak dia pergi kat ni. Eh, ni sini tahu ni.
ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปถ่ายคลิปเล่นน้ำกันนะครับ ทุกคนเอออยู่กับผมสองคนนะ แต่ว่ายังมีอีกเยอะเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปรับพวกเขากันนะครับ ทุกคนแล้วก็เราจะไปซื้อของแล้วก็ไปที่เล่นน้ำเลยดีกว่าเออแต่ว่าเราต้องไปชวนพวกเขาก่อนนะครับ ทุกคนไป let's go คนรถเสียสตาร์ทไม่ติดโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ผมขับรถนะครับ ทุกคนดับกลางทางเลยนะเออ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะเมื่อกี้เออแต่ว่าอันนี้ดับอีกแล้วเออเดี๋ยวเราไปซื้อของเอ้ยเดี๋ยวไปซื้อขนมกันนะครับโอ้มาเลยมาแล้วดูดีมาแล้ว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 
Ah, aku dah hidup. Aku dah hidup ya.
Hai alu eh. Hai dah. Hai alu.
Bereh kau.
Enak hai yo, enak dah. Ha, enak hai alu.
Bereh kau.
Enak hai lalu.
Duduk sini.
Duk, tengok ni nampak agak minyak api ya keri ketong.
Mama mati bayar.
Ha, aduh, aduh, nap mo tu.
Teri, teri.
Hmm, tak tahu ada setengah ni mesti ada. Ada kat tepi ya, mudah. Tak nak pulang ha. Tak nak pulang tu eh. ได้เลยเว้ย
Tengok apa pula mu tak ada.
เฮ้ยเร็วๆดีเร็วๆแต่งมาปูรถเออโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเออ แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับนี่นะครับ อ่าอะไรวะอันนี้น้ำอะไรไม่รู้ผมไม่เคยกินนะแล้วก็อันนี้มาม่า แล้วผมซื้อสองอันนี้ด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเป็นโรคหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้เผื่อมันจะเป็นน้ำ อะไรวะอะไรวะ น้ำที่มีอะไรวะอ่า แก๊ส แป๊บหนึ่งนะเออน้ำแก๊สไม่ใช่น้ำแก๊สดิเออน้ำอะไรไม่รู้ เผื่อมันจะเป็นพวกตระกูลน้ำโค้กนะครับทุกคนน้ำอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ผมซื้อมาม่าแล้วก็ในข้างหลังกระเป๋าผมมันมี อะไรวะ เขาเรียกว่า อืมเออมันมีขนมอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไป ดูพวกนู้นอยู่ฝั่งนู้น แล้วผมมาฝั่งนี้ เฮ้ยกล้องเบลอทำไมวะ ดูผมดิ เดินคนเดียวไม่มีใครโอ้ สิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมนั่งรอก่อนดีกว่าระวังรอพวกเขา แกะอันนี้ก่อน โอ้โหมันเป็นน้ำซ่าด้วยทุกคนแล้วก็กินน้ำ เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนครับระวังรอพวกเขา แม่งซ่าชิบหาย อ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย แล้วตีนผมไปแล้วข้างหนึ่ง โอ้โหแม่ง เฮ้ย นี่นะครับขนม อืม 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 อืม
Tengok tak tak air bang. Sakit. Keras bang. Ada bulat-bulat mulai pasal air. Iya.
อืม
Nabung. Eh, ada
อีเป่ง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 เป็นฉลามแล้วไปเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
Ada.
มานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสไลด์ตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่สไลด์ดิ ลอยตัวลงไปนะครับ มา โอ้ว้าชาดาดาชาดาชาดาดาชาดาชาดา ชาดาชา แม่งกูหนาวแล้วทำไมเลยไปเดี๋ยวหนาวเลยนี่ แม่งเอ้ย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 ก้อนหิน
Eh, mai ke akhir ni.
นอน นอน
Dok, dok, dok.
โอ้ย
Eh, basah tak? Eh, akib betul.
เอ้ยเอ้ยลอยลอย
เออนี่นะนี่นะ
ลอยลอย
Akib betul.
แค่นี้เอง
มาแล้วค่ะ
ไม่เล็กที
เครื่องเครื่อง มุด
อยากเล่น
จับบู ว้าว ไอ
คือไม่ไหวแล้ว
พ่อสอนพ่อสอนให้
เดิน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  อืม
Aduh.
อ่า เดิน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 เนาะ ดิโนดิโนดิโกจู อะไรวะเนี่ย ดิโนดิโนดิโกจูกู แต่กล้องจะขำแล้ว
Luffy, kakak.
นะครับทุกคน มาม่าพร้อมอะไรมันดูอันนี้ นี่นะครับ <coughs> อืม เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ ทุกคนหลังจากที่เรากินมาม่ากับขนมอะไรไม่รู้นะครับไป เดี๋ยวเราสไลด์เดี๋ยวเรา ลงที่เดิมเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็สไลด์ลงไปนะครับเออหวานเจี๊ยบดูดิตัวนี้ โอ้ เลยเช็ด แสงโคตรจ้า แต่ว่า ผมหนาวแล้วตอนนี้เออไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ ถ้าผมใส่เสื้อน่าจะแบบอึดกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่อึดแล้วหนาวชิบหายดูพวกเขาเล่นข้างหลังกันครับทุกคน เล่นอะไรไม่รู้ เออโคตรเผ็ด โอ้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  อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกันครับ แบบลึกๆเลยนะครับทุกคนเออตรงนี้ <laughs> แม่งมันป่าอะไรไม่รู้ทุกคน มันป่าอะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวลง อ่า เขาจะเล่นกับผมนะครับได้เดี๋ยวผมไปเอาด้วยเออมา เขาจะเล่นปลาอะไรวะปลาโคลนกับผมนะครับทุกคน เล่นปลาโคลนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบุกไปใกล้ๆนะครับนี่นะครับมา let's go เน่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  เออไม่โดนไม่โดนนะไม่โดน โอ้ ผมแบบ ชิวๆเลยนะครับไม่โดนหรอก โอ้ไปกี่เกีย คนนี้คนนี้คนนี้ กางเกงเป็นกางเกงหลุดกางเกงหลุด กางเกงหลุด กางเกงหลุดแป๊บนึง โอเคมาได้แล้ว เอาก็แป๊บนึงนี่นี่นี่ <laughs> ดูดิ ผมอยู่คนเดียวนะครับทุกคนสามรุมหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับเออมา โอ้เอ้ยเบลโล เบลโล ไม่โยน ล่วงจะล่วงจะล่วงจะล่วง มา ตายแล้ว <laughs> ผมต้องวางกล้องก่อนทุกคน วางกล้องตรงไหนดีวะ <laughs> เอ้ยไม่ บูดาเฮ้ยติเจอเลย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  เจอเลย เอ้เจอเลยเจอเลยนะติเลย บูดาบูดา บูดา เฮ้ยบัง pergi ang biasa. Eh nanti lu eh. Eh nanti lu. Eh nanti lu. Bang, bodoh, bodoh ni. Bodoh.
Mana?
Am get get ni get ni. Am pap get. Get kama. Get kama. Ah. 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 Okey. Okey dah lah. Oh. มา มาได้แล้วหาตั้งกล้องนะครับ <laughs> เยอะแล้วก็อย่าเยอะยายจะมีโปรเจกต์ก็จะบอกสาวยังก็ได้ก็บอกกันละ ไม่โดน เออ แล้วก็อย่า
Tuh, ya mereka gapul. Kamu.
เนี่ยจูเจอใต้น้ำ
ไปแล้วนะครับ
Mari bye. Mula lagi dia dah. Kui pula, kui pula wi. Atu.
Baik,
Lagi ya.
Ada.
Gigi apa?
Lagi,
Lagi, lagi, lagi, lagi.
lagi. Ambil tu dah.
เฮ้ยมันจัดเลยเล่นอันนี้ ดูแผลดิ แดงพักเลยนะครับ
Lagi ni. Oh, tapi saya, tapi saya, oh, tapi.
เอาไป
Tapi saya.
เอาไปเอา
Dia satu ri.
Oh,
Eh, bang. Bang, tak nak biar gila ni. Eh, ni ni tawar ni.
Aduh, aduh.
Angin. Eh, back ni eh. Eh, back ni eh. Back ni eh. Lah kok.
Oh, betul. Batu, batu. Batu, batu. Aduh, aduh, aduh. Eh, kamu batu.
Ha, duduk man.
Gi.
Pan duduk duduk laki suk.
Kau ni jual ni.
Duduk laki suk. Ngah, ngah, ngah.
Kau ni dia.
Pang itu.
Banyak.
Ngah.
Lai. Lai, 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 lai. Oi, kelek, kelek. Oh, kelek, kelek.
Eh, aku tak gelai ni. Eh, aku aku dah bakar
Mari. Mari. Masuk air lingo. Mari ya. Kaki ya. Kaki. Ayo, mana tu lagi?
Ini lol, memang ada ni je.
Okey, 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 okey. Gila, gila. Gila, gila. Lagi, lagi. Okey, saya nak kelek. Saya nak kelek. Gila ni, gi. Kau kau. Tidak apa.
Ya, I was le mulut eh.
Bang, musuh air muat ke bawah.
เห็นไหมเห็นไหมเป็นแผลแล้วเห็นไหมทุกคนเป็นแผลแล้วแต่ว่าเป็นนิดเดียวเองนิดเดียวเองนะครับทุกคนเมื่อกี้โดนก้อนหินนะครับโคตรเจ็บ
Oh, jawab.
บังบักนี่ก็นี่บังบักอยู่บักว้าวบักโอ้โห
Nak di kereta. Dia apa guna lo lek.
คือบัง
Mu tak kenal aku dek dia ni. Bye leo.
Daging. Tahu.
Lagi.
Okey.
Oh, tak apa ku.
Aduh, aduh,
Aduh, aduh.
aduh. Jiwa mungkin. Sejuk eh.
หนาวชิบหาย โอ้ชิบ ดูดิเห็นเหนือดเออล่ะ ล่ะ